ลองปุ๋ยมาใหม่ๆ ปลูกมันมาก็บ่เคยได้จังซี่หรอก
ได้เดือนนั้น
หกเดือน
ว้าย หัวอีกแล้ว
หัวจึงได้สิบหกเมษาครับไล่เบิ่งยังสิบหกเมษาที่ผ่านมา
เหลืออีกสี่ เหลืออีกสี่มื้อ
อีกสี่มือหกเดือน
อืม
ดูครับดูมัน
นายห่างกันมามาส่งมาไทยกับสิบหกเมษา
สิบหกเมษา
ครับ
เดี๋ยวนี้ สิบ
สิบสี่ เอ้ยสิบสอง
สิบสี่ วันนี้วันที่สิบสองสิบสาม
สังเกตเบิ่งบ่ว่าดินมันแน่น
สิบสอง
ครับดินมันแน่นพร้อม
นี่
ดินมันแน่นนี่ขนาดดินแน่นนะครับมาเบิ่งหัว
เป็นดินทรายดินแน่นนะ
อ่า มันคันดินคันดินบ่แน่น
ข้างล่างยังอีกอยู่บ่พี่นี่
ยังครับ
มันหกเดือนครับพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่เคยเห็นกับเบิ่งเอาเด้อ
เลย เลยบ่กล้าคน
แล้วคันผู้ใดบ่เฮ็ดกัด ผมก็หมดแนวสิเว้านำแล้วล่ะ
เพราะว่าสังเกตเบิ่งว่ามันสิใหญ่ตั้งแต่หัวเทิงเด้อ บัดนี้ต้องแก้ดินใหม่เด้อ
ครับดินมันแน่นทั้งแต่
ดินมันแน่น
ดินแน่น
ครับดินแน่น
อันนี้พี่ห้องพื้นจักสอบนี่มันให้
อัน อยู่นี่มันสวนไรเดียวผม รองพื้นประมาณ รองพื้นนั่นสองศอกบานนี้เบิดเบิดเราง่ายเบิดเบิดนี่หกศอกครับ เพราะว่าดินผมก็เบิดสภาพพร้อม
ดินมันดินมันอันนี้ ดินมันแน่น นี่เห็นบ่มันสิอยู่ตั้งแต่เทิง มื้อนั้นเอาไปจั่งซี้มั้ง ได้สิบ สิบ สิบห้ากิโลเนาะ
ครับที่มากิโล
พันธุ์พันธุ์อิหยังก่อนนี่
นี่ครับมีเงาที่มากิโลอันเอาไปเอาไปอันนั้นมื้อไหน
อ๋อ
ครับที่มากิโลซ้ำกันเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ครับ
พันหยังพี่เนี่ยมัน เกษตรศาสตร์ ปาดพี่น้องมาเบิ่งมันหกเดือน
ที่ว่าตัวนะ
<laughs> สิพาตัว
สิบหกเมษา
ปวดโคกเลย
มาตะกี้กันนิดหน่อยแต่ช่วงมา
สิบหกเมษายนบ่
ครับผม
เอ่อปลูกเล่นสงกรานต์แล้วแล้วออกมาปลูก
ครับ ครับเล่นสงกรานต์นี่แหละมาปลูก
เดี๋ยวนี้สิบสอง
ครับ
สิบสองตุลาเนาะ สิบสองตุลา พี่คำรอว่าอีกจะมือก็มันจะครบหกเดือน
อีกสี่มื้อ
ยังไม่เต็มนะเนี่ย
อีกสี่มื้อ
อีกสี่มือเบื้องลวกครับในสองเงา บ่แม่นเขาเลือกหาเงาเด้อครับ
ท่อกันนะครับเสมอกัน
คือมั่นเสมอกันไปหมดเลยครับนี่
แต่ว่าดินมันแน่น
แต่ว่าดินดินเนี่ยแข็งจังหน่อย
เออก็เลยได้อั่น
จากไรพี่นี่ปลูก
ปลูกไร่กลัวนะครับ
ไรกลัว
มันผัดเน่าซุ่ม
มันหึมเนาะ
ครับมันหืน
นี่ขนาดปลูก
แต่ว่าพื้น
ยังว่าเสียดายอีหลี
พี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นเบิ่งเอาเด้อครับ เด้อเนี่ยปลูกเมตรยี่สิบ เคยมีบ่ครับในประวัติศาสตร์การปลูกมันของคนอีสานเมตรยี่สิบ มีแต่คนหัวยุคใหม่เท่านั้นแหละครับที่เปลี่ยนมาเฮ็ด คันผู้ใด ยังติดใจในรูปแบบเก่าๆก็คือจังแปลงที่ผ่านมาเมื่อตะกี้แหละ ผมนับได้เกือบยี่สิบห้าต้นครับบ่พอเข่ง แต่ว่าอันนี้นี่ลกขึ้นเงาเดียวมันจะได้เป็นเข่งแล้วดินี่ เบิ่งรถ
สิบโลบรุษครับ
บ่รู้สิบโล
ครับ
ต่อเงา
แต่ตัวนี้เอาไปมือเอาไปอันลงพื้นที่นั่นสิบห้าโลครับ
สิบห้าโลเงาเดียว
ครับสิบห้าซ้ำกันนะประมาณซ้ำกันหัวซ้ำกัน
ไร่กลัวนี่พี่ปลูกได้พ่อพันต้นบ่
พันสามร้อยครับพันสามร้อย
พันสามร้อยต้น
ครับผม
ขันพันสามร้อยต้นเอาสิบคูณ
ครับ
สิบคูณเป็นเท่าใดในห่าง
แสดงว่าทั้งดุมมี
สิบสาม
ต้นเท่าไหร่เกาะ
ฮะ
พันสามร้อยต้นคูณสิบครับ
พันสาม
ก็สิบสามตัน
สิบสามตันนะครับ
กับสิบสามตัน
ครับ
ไร่หนึ่งต่อสิบสามตัน
บ่ทันถึงขวบเด้นี่
นี่บ่ท่านพ่อขวบเด้หก
ครับ
หกเดือน
คือถอนขึ้นไปแล้วมือเอาเอาไปนั่นสิบห้ากิโลครับ
ผู้ใดฟังแล้วอย่าเงืดเด้อครับ ให้มาให้มาเบิ่งก่อน
แต่ว่าสิบนี่บ่หลุดเลยครับสิบนี่
เออ
แต่ละเงา
เบิ่งรถเจ้าของเราว่าบ่บ่หลุดบ่หลุดสิบกิโลต่อเงา
ครับ
นี่มันหกเดือนคันสมมติว่ามันขึ้นไปพ่อขวบนี่ ขวบหนึ่งสิบสองสิบสองเดือนบ่
ครับสิบสองเดือน
ก็คือปลูกเมื่อใดกู้เมื่อนั้นปลูกเดือนใดกู้เดือนนั้น
ครับผม ครับผม
คิดว่าน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นไปเครื่องต่อเครื่องอีกบ่
เพิ่มครับเพิ่ม
เดี๋ยวนี้หกเดือนได้สิบ สิบกิโลต่อเงา
ครับสิบกิโลครับ
ประมาณสันสมมติว่าคันสิบสองเดือนก็ต้อง ยี่สิบกว่าโลหรือว่าบ่บ่ถึงกับสิบเจ็ดสิบแปด
ครับ ครับได้ครับ
ก็แสดงว่า มันได้ไรละยี่สิบกว่าตันนี่ลีตัวนี่
ทั้งใต้ ครับผมทั้งใต้ได้นั่งนี้ดีนะครับผมบ่โคตรของ ยงโยเบิ่งไงบ่จริงเลยนะ
<laughs> นั่นคือขอพิสูจน์
ทั้งใต้ยังเหลืออยู่เลยนะ
โอ้
นะครับแล้วก็ขอเปรียบเทียบ
ขยับบ่ติ่งเลยต้น
พี่น้องลองเบิง
โพดคัก
ผมเห็นต่างๆมันมันมันใครเจ้าเอิญว่ามันดงเนาะ
ครับ
สมัยตะเกานะมันดงได้ใส่โซวินขึ้น
ครับ
ผู้เฒ่าสมัยเก่าแต่ว่าการที่จะได้ใส่โซวินขึ้นเนี่ยมัน
บ่ติง
เออ
มันขวบได้พี่ แต่ว่าของเฮาหกเดือนนี่ต้องใส่โซวินขึ้นนี่ดิ <laughs> เพลงใด นี่แหละครับคันว่าใส่โซนี่บ่ขึ้นเด้ปกติตะกี้ผมก็เป็นนายห้อยเด้นะฮะ
ครับ
ผมเป็นนายห้อยหาหมอมัน ผมเคยไปลกมันคนเล่นหลายแล้ว
เออ <laughs>
เขาเขาไปในป่าเนี่ยเขาที่สามารถลกเบิ้งได้เลยได้พี่พี่เนาะเขาที่สามารถลกเบิ้งได้เลยว่า
ครับครับผม
ตอนนี้จะลกได้บ่นี่
เออ แปลงนี่เขาสิเขาสิซื้อเขาประมาณเท่าใดเขาสิเขาห้องมาเท่านี้เขาสิต่อเท่าใดเขาต้องเขาไปลกเบิ้งก่อน
ครับต้องได้ลก ต้องได้ลกเบิ่งก่อน
แมนเพื่อวัดเพื่อวัดค่ามันว่าเขาจะขาดทุนหรือได้กำไรแต่ว่าขันเขามาแปลงมันพี่นี่หกเดือนนี่
สิลกบ่นี่
มันลกบ่ขึ้นนี่
ลองลกเบิ่งดู
อืม
สิบนี่อยู่สิบนี่อยู่แล้วสิบ
คันพี่คำเลาะโลกบ่ขึ้นมันผมสิโลกขึ้นทีเนาะเจ้าสันไงก็ผม
แต่ แต่มื้อนั้นหัวหน้าว่าถึงสิบออกไปยังสิบห้า
นี่ครับเบิงผมสิซูมให้เบิงคักๆนะครับเนื้อมันหกเดือน เนี่ย มันหกเดือนเบิงเลยครับนี่ เนี่ยเบิงตามก็ โอ้ยมาเสียดายเถอะเนาะอุตส่าห์เว้าไปลืมกดกล้องหาจุคนเลย
เฮ้ ย
บ่เป็นหยังดอก อันนี้บันทึกไว้อยู่
อืม
<laughs>
โอ้ยพ่อใหญ่นี่
โอ้ย
อืม
แค่นี้บ่ติงเด้อนี่ทางใต้ยังเหลือเด้นี่
โอ้โฮ
ได้อยู่มีตั้งแต่สิบขึ้นทั้งหมด ตั้งแต่มื้อนั้นเอาไปสิบห้า
เสียหมดเลย
หัวบ่ได้ดกปานนี้เด้
อืม
หัวบ่ได้ดกคือตัวนี้เด้
ป้าดดิแม่
นี่บ่ติงเลยเจ้า
อ่ะ สองคนลองทำดึงอยู่ครับ
ที่ดึงดึงขึ้นอยู่สองคนนี่คนละข้าง แต่ว่าขันวิธีวิธี ก็คือวิธีกูอีหลีมันต้องงัดทันทีพร้อมเด้ขันที่ลกอีหลีนั่นล่ะงัดไปงัดมาทันที
อืม
ต้องใส่ไมโครครับ
เออ
ใส่ไมโครดึง ไมโครแบบมันใส่ไม้ยาวๆสอด
อ๋อ
บ่แม่นไมโครรถเด้ ใส่ไม้ยาวๆมีแนวสูบเงาแล้วก็งัดขวด
ดึง
อืม
ขวด
ถ้าคันคันดินคันดินคันดินล้วนล้วนล้วนเนาะคันดินล้วนซุยนี่
อันนี้มันเป็นทรายทรายทรายดาก
เออคันดินล้วนซุยดีดีนี่บ่
ทรายแกมดินดาก
เออหัวมันสิออกงามกว่านี้
ครับ
แล้วก็ออกได้ใหญ่กว่านี้แล้วก็ได้หลายกว่านี้ พยายามปรุงดินให้มันได้เท่านั้น
ผมก็มั่นใจเลยว่าปุ๋ยตัวนี้
นี่
โอ้เฮ็ดมานี่ก็บ่แม่นน้อยปีบ่เคยเห็นจั่งซี้อีกเทื่อ <laughs> มีความมั่นใจเต็มร้อยเลยบัดนี้
อืม แค่หกเดือนเนาะ
ครับ
มาสัมภาษณ์กันตอนนั้นนี่มันยังบ่มีฮอดรากบ่หรือมีแต่ราก
ก็
ว่าหั้นนี่
เป็นหัวแล้วเดะครับ
หัว
ตอนมาสัมภาษณ์
หัวนิดหนึ่งอะเนาะ
แม่น
หัวน้อย
เป็นหัวซ้ำซ้ำนี่
เอ่อ
ซ้ำนี่ แม่นบ่ตอนนั้นสาม
ครับนี่นี่ซ้ำซ้ำปลายๆตัวนี้แหละ
สามเดือน
เออ
อืม
ช่วงมาช่วง
อืม
อันนี้เหงามันบ่ทันได้อันนั้นอยู่อยู่
หัวใหญ่หัวยาวเนาะ
คันดินหลวมนี่ไปได้หมดเดินได้ละเดินได้ตลอด
อา
ย่านแต่ดินบ่หลวมย่านแต่ดินแน่นประเภท พืชกินหัวนี่ เราก็อยากให้มันอันนี้เราก็ต้อง อ่าบำรุงดินให้มันได้ บำรุงดินให้ได้เรื่องเรื่องของหัวมัน บางทีแล้วมันมันดูดกินซุหม้องซุบ่อนเลย
คือมันเน่ายังเป็นตาเสียดายเดะครับ
เพราะ
เป็นเม็ดก็มี โอ้ น่ะ ตอนเป็นเม็ดเป็น
เพราะว่าตัวทั้งลุ่มมันมันร่วนเอ้ยมันนั่นมันนุ่ม
ครับ
อืม แต่ว่ามันก็ทนนั่นบ่ได้เนาะ อืม
ความเสมอของต้น มันมันหายากเติบอยู่ในป่ามันที่ที่ต้นก็เสมอกัน ต้นเสมอกันได้เป๊ะเลยตามที่เขาปลูก ขึ้นเสมอกันมันบ่แม่นต้นน้อยต้นใหญ่ สันเป็นเจ้าของแปลงเริ่มดีใจมาตั้งแต่ ตั้งแต่เห็นต้นแล้ว แม่นสิแม่นสิบ่ทันได้เบิ่งหัวมันก็ดีใจแล้วคันเห็นมันงามแบบนี้ บาดนี้มาขวดเบิ่ง หัวนี่มันได้จังซี่มันภูมิใจเด้ครับ ชีวิตเกษตรกรนี่ มันเห็นผลผลิต
วาง
ได้แบบนี้มันก็
วางมือ
ภูมิใจบ่พี่
ครับภูมิใจครับ
<laughs>
ความภูมิใจหลาย
เออ
เพราะว่าพัดแต่เฮ็ดมาก็บ่เคยได้จั่งซี้จักเทื่อ
แม้แต่ผู้ ชักนำผู้นำผ้ามานี่ก็ภูมิใจเด้ซ้ำพ่อพี่คำรอแล้วมัน เราลงพื้นที่แบบบ่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า นี่คือว่าเฮ็ดเพื่อเกษตรกรโดยตรงเลย ผมก็เงิดอยู่ดอกคันผู้ใดยังบ่ทันเปิดใจมาเฮ็ดนี่ อยู่ในเขตเฮาถึงทั้งที่อยู่ใกล้ๆนี่ สามารถย่างขวมหัวมาเบิ่งแปลงกันได้เลยยังยังบ่เปิดใจ ออกมาย่างย่างมาเบิ่ง แล้วก็ยังดักดานอยู่คือเก่าผมก็จักสิว่าจังใด นี่คือความจริงใจของทีมงานยศสุนทรนะครับก็คือยศสุนทรเน็ตเวิร์ก มีความจริงใจที่ดีเฮ็ดให้เกษตรกรพี่น้องบ้านเฮาหมดหนี้หมดสิน สามารถเพิงลำแข้งของเจ้าของได้โดยบ่ต้องเพิงสารเคมี อย่าไปให้ตั้งแต่เขา ตัวขายปุ๋ย นะครับ เอามาแล้วนอกจาก เขาตัวขายแล้วยังไม่เฮ็ดให้ดินเจ้าของเสื่อมโทรมเฮ็ดให้เงินในกระเป๋ามันลอยล้อลงไปอีก ผลผลิตก็ตกต่ำ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น คือจังไปหาคุณแม่ที่ผ่านมาเมื่อตะกี้
อืม แจ้ง
แม่แกงมันลื่นกันอีหลีผลผลิต แล้วก็ต้นทุนของเรา จากเขาเจ้าเอิญไปยังก็เอิญเป็นป้อติ
เป็นเป๋า
เป็นเป่า <laughs> เขาเคยใส่อะไรไรละสี่เป่าว่าท่านแล้วว่า
อืม
ไรหนึ่งเขาใส่สี่เป่าแต่ว่าของเราเป่าเดียวใส่สองไร
อืม
แต่ว่าผลผลิตได้ซ้ำกันเนี่ย บ่ได้ถือว่าอาชาดินขี่คุยนะครับ ผลผลิตซ้ำกัน ทั้งๆทที่ใส่เป่าหนึ่งต่อสองไรแต่ว่าของเขาใส่สี่เป่า ต่อหนึ่งไร
อืม
เป่าหนึ่งเราว่า ย่างขี่ไร่ราคาถึงที่สุดเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ถึงแปดร้อยถึงเก้าร้อยก็ลองคิดเบิ่งว่า ต้นต้นทุนไร่หนึ่งน่ะเกือบ สามพัน บาท คิดถึกๆแต่ว่าของเราเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบบาทใส่ได้สองไร่ บัดมาเทียบผลผลิต กันแล้ว มันซ้ำๆกัน ก็ให้คิดซ้ำนี่นะครับ เกษตรกรเฮา แล้วก็ออกมาเบิ่งโลดครับนี่ แปลงเกษตรนี่
<coughs> เบิ่งเบิ่งคือจังมันหน่อยป่ะ
ก็คือปลูกมันปลูกมันวิธีนี้มันจะไปทุกทาง
ว่า เป็นว่า
เป็นว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่งพี่คำเลาะนะครับ ที่เขาลงมาถ่ายเนี่ยเขาถ่ายเป็นภาพวิดีโอนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจอยากเบิ่งก็มาเบิ่งครับบ่แม่นว่าเขาเลือกเจาะจง ต้นใดต้นหนึ่งนะครับแปลงนี้มันเป็นทั่วกันไปหมดแปลงเลยนี่
ครับแทบแทบจะ
เจ้าของเพิ่นก็อยู่หัน
แทบจะทุกเงานะ
ครับเป็นทุกเงาเลย
แต่ว่าตัวนี้มันได้ขวด
แล้ววิธีการปลูกนะครับผู้ใดบ่เคยเห็นก็ให้มาเบิ่ง
มาแล้วเลย
สิปลูกแปลกแหวกแนวออกจากสมัยเก่าหลายนะครับ ผมนี่ก็เป็นลูกของเกษตรกร อยู่ดงมุ่นตั้งแต่ดงมุ่นบ่ทันแตกพุ่นครับ ตั้งแต่เรียนอยู่ปสามก็มาปลูกมันน้ำพอน้ำแม่นะครับอยู่บ้านเต่าไห ตั้งแต่สมัยคอมมิวนิสต์หลายๆพุ่น ปลูกมันไปน้ำงวกเบิ้งเครื่องบินไปน้ำ ย่านเขาถิ่มระเบิดใส่ ก็ได้หลายอยู่ดอกสมัยที่กี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยแต่ว่าเขาเจ้าออกเป็นขวบนะครับ ต้องปลูกปีชนปีแต่ว่าอันนี้ของพี่แล้วนี่หกเดือนครับหกเดือนบ่ทันเต็มเหลืออีกสี่มื้อจังที่ครบหกเดือนเบิ้งต้นมันเลยครับท่วมหัวเย็นมือลิบ บาทนี้แต่ละต้นครับ มันจะได้ใส่โซวินขึ้นคือสมัยเก่า พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกันแล้วกันนะครับนำทีมงาน ของคุณพี่คำเลาะเนี่ยนะ ผู้ใดเปิดใจ แล้วก็สนใจก็สอบถามเราเบิ่งนะครับเบอร์โทรของเราก็มีพี่คำเลาะเนี่ยบอกเบอร์โทรหน่อยพี่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้า ห้าหก
เก้าห้าหก
แปดเก้าเก้าเก้า
แปดเก้าเก้าเก้า
เก้าสามตัวเด้อ
เก้าสามตัว
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าห้าหกแปดเก้าเก้าเก้า
คันสมมติว่ามีผู้ใดเปิดใจอยากให้ไปเฮ็ด ให้เบิ่งอยู่แปลงเข้าเจ้าอะพ่อแม่นบ่พี่
พร้อม
เออสมมติว่าบ้านหน้ามุ่น
ทุกจังหวัด
เออ มีมีแปลงมันมีที่ดินเปล่าๆอยู่หาไรอยากให้เท่าคำเลาะนี่ไปปลูกให้เบิ่งแน่
ทุกจังหวัด ครับ
มันสิได้อีหลีบ่
ครับ
ไอ้หกเนี่ยก็หกเดือนต่อสิบสามตันคือของย่าพี่นี่นี่นี่อยากได้คือเงานี่ไหม <laughs> สวรรค์นี่ผู้ผู้มาเบิ่งก็ได้
สุดยอดเลยเนาะ
มันสุดยอดดีครับนี่ผมเกิดมาผมกับหัวก็เคยเห็นบอกตรงๆนี่แหละ
เออ
มันหกเดือนครับพี่น้องบ้านผมกับปลูกศอกหนึ่งศอกหนึ่งศอกหนึ่ง
มัน
แต่ว่าโลกขึ้นมาคือแปลงมันละ ยี่สิบห้าต้นยังไม่ทันได้พอเข่งอยู่
อือฮึ
<laughs> อันนี้มันจะได้เป็นเข่งเลยนี่นี่มันเงาเดียวเนี่ยอ้าวมาลองเปรียบเทียบกันเบิ้งเอานะครับผู้ใดมีปัญหาก็ติดต่อพี่คำรอมาเลยนะครับ
ปัญหาหยัง
ปัญหาเรื่องนี้ละบ่เชื่อนี่ละ
ก็ เรื่องเกษตรแม่นบ่
เรื่องเกษตร
เออแต่ว่า
บ่แม่นเรื่องปัญหานักเลงเด้
บ่บ่
<laughs>
ม่วนน่ะบ่เอา
มื้อนี้ มื้อนี้ทางอ้ายท้าวคำเลาะพามาหาผู้ใดเกาะครับ มาหา มาเบิ่งแปลงของผู้ใดเกาะ
ไอ้เหรียญ
อ่า คุณพ่อเหรียญเนาะ
ครับผม
พ่อเหรียญนามสกุลหยังเกาะพ่อ
อ้ายเหรียญอ้ายเหรียญ
ลังบุรีครับ
อ่า อยู่บ้านเลขที่หยังเกาะพ่อ
บ้านเลขที่แปดสิบสองครับ
หมู่
หมู่ห้าครับ
บ้าน
บ้านหนองแห้ว
ตำบล
ตำบลแซงมาดาน
อำเภอ
อำเภอสมเด็จครับผม
จังหวัด
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เบอร์เบอร์โทรไว้หยังเกาะครับ
เบอร์โทร โอ้จำบ่ได้ครับ อัน
แม่จำได้บ่
เบอร์ใดก็
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม จะได้อีก
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
สองสามแปด
สองสามแปดครับผม
ศูนย์เก้าสาม อิหยังเกาะ
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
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 สองสามแปด
สองสามแปด เอา เอา เอาละ
ไปบัดนี้สิพาไปเบิ่งแปลงที่ใช้ ซูเปอร์นาโนของอาชาดินนะ
เชิญครับ
อ่าเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ